หลังจากคืนนั้นผมไม่กล้าแตะวิทยุอีกเลย เอกสารปริศนาถูกพับเก็บใส่แฟ้มแต่ไม่ว่าผมจะซ่อนไว้ตรงไหนมันก็ยังมาโผล่บนโต๊ะสื่อสารทุกเช้า เหมือนมีใครย้ำเตือนว่าคำสั่งนั้นยังไม่ถูกปฏิบัติ ผมเอาเอกสารไปให้สิบตรีวิชัยดูเขาเป็นเสมียน รู้ระบบเอกสารทหารดีที่สุดในกอง พอเขาเห็นหัวกระดาษสีหน้าก็เปลี่ยนทันที แอนจีที แบบนี้ เลิกใช้ไปแล้ว ผมถามเสียงเบา แอนจีที เลิกใช้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาไม่ตอบ แต่หยิบแฟ้มเก่าขึ้นมาเปิด ข้างใน คือรายชื่อกำลังพลของกองร้อยสามร้อยสิบเจ็ด ทุกชื่อถูกขีดฆ่าด้วยปากกาสีแดง สิบตรีวิชัยชี้ไปที่มุมกระดาษ แอนจีที เอกสารแบบนี้จะไม่มีลายเซ็นเพราะ ไม่มีใครกล้าเซ็นรับผิดชอบ ผมรู้สึกเย็นวาบทั้งที่อากาศร้อนจัด คืนนั้นพลทหารนนท์มาเข้าเวรแทนจ่าสมานเขาเป็นทหารใหม่ยังไม่รู้เรื่องอะไร ก่อนผมกลับไปพักผมเตือนเขาไว้แค่ว่า แอนจีที ถ้าวิทยุดัง อย่าตอบ เวลาผ่านไปช้าๆจนเกือบตีสาม ผมนอนอยู่ในที่พักแต่ยังไม่หลับ แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้น ไม่ใช่จากวิทยุแต่เป็นเสียงรองเท้าทหารเดินบนพื้นปูนหน้ากองร้อย กึก กึก ผมลุกขึ้นชะโงกมองออกไป เห็นเงาคนหลายเงาเดินเรียงแถวเหมือนกำลังตรวจยาม แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ ไม่มีเสียงคุยไม่มีเสียงหายใจ เช้าวันรุ่งขึ้นพลทหารนนท์หน้าไม่ดี เขาพูดเสียงสั่น แอนจีที พี่พาคินครับ เมื่อคืน มีคนมายืนเรียกผมหน้าห้อง ผมถามทันที แอนจีที เขาพูดว่าอะไร นนท์หลับตา เหมือนพยายามไม่ร้องไห้ แอนจีที เขาบอกว่านายเวรหายไปหนึ่งคน เราพากันไปหน้ากองร้อย ตรงบันได มีรองเท้าทหารวางเรียงอยู่ สิบสอง คู่ เปื้อนโคลน เหมือนเพิ่งเดินออกมาจากป่า ผมก้มลงดูใกล้ๆ และหัวใจแทบหยุดเต้น เพราะรองเท้าคู่หนึ่งมีป้ายชื่อเขียนว่า แอนจีที สิบเอกภาคิน จบตอนที่สอง แอนจีที และตอนนั้น ผมเพิ่งรู้ว่าคำสั่งของคนตาย เริ่มนับผมเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งแล้ว